โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมทำการมาเล่นเกมเออวิ่งหนีหน้าคนเนาะโอ้โห เพื่อนโดนวิ่งไปละ เพื่อนโดนไล่แล้วครับ เพื่อนโดนไล่แล้ว เหมือนกับว่าเออเกมนี้เป็นเกมกระจอกกระจอกว้าว้ายอีเวนต์ในคลิปนี้นะครับผมห้ามเออผมห้ามหัวเราะนะครับอีเวนต์คลิปนี้ง่ายๆ easy เว้ย <laughs> เฮ้ยทำไมหน้าเป็นแบบนั้นวะ คือถ้าผมหัวเราะเนี่ยคลิปจะจบนะครับ รู้ทางครับรู้ทางครับผมรู้ทาง เอ๊ะ ใช่ป่าวะ ต้องตามเพื่อนผู้หญิงไปดิ ใช่ทางนี้เปล่า ใช่ทางนี้เปล่า เว้ย โอ้โห หันหน้ามาอย่างไว เห็นผมหน้านั้นแหละ หันว่าหันหน้ามาเลย โอเคไป ไปกัน โอเค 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 เอ้ย เหมือนต้องไปฝั่งนู้นนะครับ เหมือนต้องไปฝั่งนู้น โอ้ย ยัด เอ้า มันเริ่มอย่างนี้เลยเหรอ เอ้า โอ้เกม เกมกระจอก <laughs> เกมกระจอกมากเลยอะต้องไปเริ่มมันง่ายเกมหัวขวด โอเคครับ โอเค เพื่อนแตกแล้วครับ เพื่อนแตกแล้วคนนึง อย่า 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 ต้องมาทางไหน ต้องไปทางนี้เหรอ ต้องไปทางนี้มั้ง โอ้โห โอ้โห สองตัว สองตัวครับ สองตัว สองตัวเน้นๆ <laughs> สามตัวเลยเหรอพี่ สามตัวเลยเหรอพี่ วัด เอ้าผมมาผิดฝั่งเหรอ เอาต้องไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นถึงจะถูกต้อง โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เออ อย่านะ อย่านะ มาดิ มาดิ หมอลำซิ่งอ่ะ หมอลำซิ่งมากเหรอ หมอลำซิ่งเหรอ <laughs> อย่างง่ายเลยเกมอย่างกาก กากจัดเลยไอ้เกม เอ๊ะ เหมือนมันจะต้องกระโดดนะ เอ๊ะ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ต้องกระโดด อุ้ย คันขา ยุงกัดเหรอวะ ผมไปแท็กเพื่อนในจิมมี่มานะครับ เออเดี๋ยวผมส่งเกมมาเล่นดีกว่า <sighs> ทำไมไม่วับวับเลยวะ อ๋อ นี่ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวผมส่งเกมให้จิมมี่เล่นก่อนครับ เอ่อ อัน คนคนนี้คือเทียนทิพหมาครับ เขาชื่อแบบนี้ในเกมมิงโก้อะ คนนี้เขาชื่อเทียนทิพหมา เดี๋ยวหาจิมมี่ก่อนนะ จิมมี่ จิมมี่ จิมมี่อยู่ไหนวะ จิมมี่ อ่ะนี่ไงจิมมี่ครับ ส่ง ส่ง ส่งไปให้เขาเลย ส่งเกมให้เขาเล่น อืม เลเวลหนึ่ง เลเวลสองครับ เลเวลสองมา โอ้โห มันต้องต้องเปลี่ยน map อีกเหรอวะ มันยังต้องเปลี่ยน map อีกเหรอเนี่ย มันต้อง มันยังต้องเปลี่ยน map อีกเหรอเนี่ย เอ้า ไอเกมกระจอก